กิจกรรม Q&A ฉลอง 1,000 Subscribe เปิดให้เล่นแล้ว สามารถไปคอมเมนต์กันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้เลย รวมถึงในแฟนเพจ Facebook MasterNova ที่ขึ้นในลิงก์ด้านล่างนี้ก็สามารถไปส่งคำถามได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค โฆษณาจบแล้วไปรับชม intro ได้เลย เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยอยู่กับผม MasterNova ใน Deck Guide part ที่เท่าไหร่นะ part ที่ 7 ครับผม แหม่ทำเยอะจนลืม part ไปแล้ว ก็ช่วงนี้นะครับ ช่อง MasterNova ของเรานี้ก็ใกล้ถึง 1,000 Subscribe แล้ว ผมก็ต้องไล่เก็บ Request ของท่านผู้ชมหลายๆคนนะที่อยากให้ผมทำ deck แต่ละ deck นะ ซึ่งในวันนี้เป็นตาของ TF Sejuani ครับผม ก็เดี๋ยวจะขึ้น Request ของแต่ละคนไว้ตรงนี้นะ ถ้าเกิดใครที่เคย Request ไว้แต่ว่าผม ขาดตกบกพร่องตรงไหนนี้ก็สามารถทักมาใหม่ได้นะครับ แต่นี้ก็เป็น Request ทั้งหมดที่อยู่ในตอนนี้นะ ถ้าเกิดผมนั้นไม่พลาดอะไร ก็ในวันนี้ครับ deck ของ TF Sejuani เนี่ยเป็น deck ที่ผมนั้นไปเจอมาเอาจริงๆตอนที่ผมนั้นกำลังจะหา deck list เนี่ย ผมเจอจากช่องของ Thai Meta Game Channel นะครับ แต่ว่าจากที่เห็นใน description ที่เขาอธิบายไว้เนี่ย deck นี้น่าจะเป็น deck ของคุณ Mystery นะ แต่ก็จะใส่ช่องทางการติดตามของทั้งคู่ไว้ตรง description ด้านล่างนะ สามารถไปติดตามกันได้เลย รวมถึง deck list แล้วก็ deck code นะก็อยู่ที่ description ด้านล่างเหมือนกัน ก็ถ้าเกิดใครนั้นอยากได้ก็สามารถไปกดได้เลยนะครับ โอเค สำหรับ deck ของ TF Sejuani นั้นผมตั้งชื่อในแบบของผมว่า Savage Cold นะ หรือว่าเหมันที่โหดร้ายนั่นเอง คำว่า Savage นี่แปลว่าโหดร้ายนะดุดันอะไรประมาณนั้น Cold นี่ก็ความหนาวเย็น ที่จริงก็อยากจะชื่อว่า Winter Call แหละแต่ว่าอันนี้มันใช้ การ์ดจาก Bilgewater ด้วยก็เลยไม่น่าจะตรงธีมเท่าไหร่ โดยที่ใน deck นี้ครับเป็น deck ที่ค่อนข้างมีราคาแพงอีกแล้ว เพราะว่าใช้ตัวของแชมเปี้ยนถึง 6 ใบเลยทีเดียว โดยที่ใช้ TF 3 ใบครับ แล้วก็ใช้ตัวของเซจูนี่อีก 3 ใบ ถามว่าถ้าเกิดเรานั้นไม่มี TF หรือว่าไม่มีเซจูนี่ใส่ตัวอื่นแทนได้ไหม ที่ผมแนะนำเลยคือเซจูนี่เนี่ยควรใส่ให้เต็ม ส่วน TF เนี่ยใส่แค่ 2 ใบก็ได้ อาจเอามิดฟอร์จูนมาโปะหรือว่าอาจใช้ตัวของแกงแพงหรือว่าการ์ดจั่วใบอื่นๆเนี่ยเข้ามาเสริมแทนได้นะครับ แล้วก็ win condition หลักของ deck เนี้ยคือการที่ทำให้เซจูนี่ level up เยอะที่สุด ถามว่ามันคล้ายๆกับ deck ไหน ส่วนตัวแล้วคิดว่า deck เนี้ยคล้ายๆกับ deck สเวนเซจูนี่นะครับ เพราะว่า deck อย่างสเวนเซนจูเนี่ยจะเน้นเรื่องการทำ damage ให้อีกฝ่ายนั้นเสียเลือดเยอะที่สุดเพื่อให้สเวน level up เนาะ แล้วก็พยายามทำ damage ให้ถี่ที่สุดเพื่อให้เซจูนี่ level up ซึ่งใน deck นี้ก็คล้ายๆกัน แต่ว่าใน deck นี้จะเน้นเรื่องการทำ damage ให้ถี่มากกว่า พยายามทำให้อีกฝ่ายเสียเลือดครับเซนจูนี่จะได้ level up เยอะที่สุดได้เร็วที่สุด เพราะว่าเงื่อนไขการ level up ของเซนจูเนี่ยคือ เมื่อเราทำ damage ใส่ Enemy Nexus ใน 5 turn ที่แตกต่างกัน เธอจะ level up และหลังจาก level up เนี่ย ในครั้งแรกของ turn นะที่ถ้าเกิดเรานั้นทำให้อีกฝ่ายเสียพลังชีวิตได้เซนจูนี่ทำการ Frostbite Enemy ทุกตัว นี่คือ Win Condition หลัก ถ้าเกิดเซนจูนี่ level up และเราสามารถใช้การ์ดอะไรก็ได้เนี่ยทำให้อีกฝ่ายเสียเลือด อีกฝ่ายแทบจะไม่มีโอกาสในการตีเราได้เลย เพราะว่าตัวของเซนจูเนี่ยจะมีความสามารถในการ Frostbite Enemy ทุกตัว มันจะไม่เหมือนกับ deck True Ice ที่ผมเคยทำใน part ที่ 2 เพราะว่า deck True Ice นั้นน่ะเน้นเรื่องการ Frostbite อีกฝ่ายและใช้ความสามารถแอดทำให้อีกฝ่ายนั้นไม่สามารถบล็อกได้ แต่ตัวของเซนจูเนี่ยคือการทำให้อีกฝ่ายนั้นไม่สามารถโจมตีได้ และให้อีกฝ่ายนั้นมาบล็อกได้ แต่ว่าจะมีเงื่อนไขในการบล็อกเนี่ยที่แตกต่างกัน การที่ใส่ Riptide Rex เข้ามาถึง 3 ใบในนี้ครับ ขอบอกก่อน Riptide Rex เนี่ยถือว่าค่อนข้างจำเป็น แต่ว่าถ้าเกิดใครมีไม่ครบ 3 ใบเนี่ยเปลี่ยนไปการ์ดอื่นแทนได้ deck นี้ใส่ Epic ถึง 5 ใบนะ มี Riptide Rex 3 ใบ แล้วก็มี Saxpefin อีก 2 ใบ ถือว่าแพงพอๆกับตัวของ deck ของ Dog Dog นะ แต่ว่าไอ้ Riptide Rex เนี่ยถ้าเกิดใครมีไม่ครบนะฮะ แนะนำให้ใส่เป็นจริงๆ ไอ้ Truck Raider นี่ก็ใส่ได้นะ เป็นการ์ดไว้เรียกไว้จั่วเซนจูนี่ เพราะว่าใน deck เนี้ยการ์ดเซนจูเนี่ยค่อนข้างจะจำเป็นมากๆ แต่ถ้าเกิดใครนั้นไม่มีการ์ด2ใบนี้ใส่เป็น Hatch Win แทนก็ได้ครับ ไว้มา save ชีวิตในบางจังหวะ แต่แนะนำเลยนะว่า Riptide Rex เนี่ยควรจะใส่ให้ครบ คือ อ่ะที่ผมบอกว่าไม่ครบไม่ว่า แต่ว่าถ้าเกิดครบเนี่ยจะดีมากๆเลย เพราะว่าตัวของ Riptide เนี่ยมันมีความสามารถในการเคลียร์ที่สูงมากๆ ถ้าเกิดในจังหวะที่บอร์ดของเราตามเซนจูไม่ขึ้นการ์ดเราไม่ดีเนี่ย Riptide Rex คือทางออกที่ดีสำหรับเราครับ stat มันเลือดน้อยก็จริงนะ แต่ว่าไอการยิง Cannon Barrage 7ครั้งเนี่ยมันมีผลมากๆเลย อีกทั้ง deck นี้ยังใส่ตัวของ Warning Shot มาถึง3ใบด้วยทำให้เรานั้นสามารถ plunder แล้วก็เร่งความสามารถในการ level up ของเซนจูนี่ได้เยอะอีก เดี๋ยวเราไปรับชม gameplay ดีกว่าว่าความสามารถของ Warning Shot เนี่ยมันมีผลอะไรกับ deck นี้มั่ง แล้วก็การใส่ Citrus Courier เนี่ยทำให้ deck นี้มีความน่ากลัวเรื่องการ heal แล้วก็การโจมตีได้หลายรอบนะครับ ถ้าเกิดถึงในช่วง late game ที่เซนจูนี่ level up แล้ว และเรานั้นเกือบปิดเกมอีกฝ่ายได้ อีกฝ่ายอาจจะเหลือเลือดอาจจะเหลือ 1 เหลือ2เนี่ย แล้วเราสามารถทำการปิดเกมได้ใน turn หน้าเราสามารถลง Citrus Courier ได้เพื่อทำการแรลลี่ตัวเอง จากนั้นก็โจมตีไปอีกรอบ ตัวของซิตัสเนี่ยไม่ใช่แค่ heal นะ เมื่อทำการ plunder เนี่ยทำการ heal ally ทั้งหมดใช่ไหม แล้วก็ทำการแรลลี่อีก คืออย่างเงี้ยมันทำให้ deck นี้มีความน่ากลัวครับ การใส่การขโมยมาเนี่ยทำให้เรานั้นสามารถได้ resource จาก deck อีกฝ่ายได้ เป็น resource เสริมแล้วกัน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของช่วงแนะนำ deck โดยรวม deck นี้ถือเป็น deck ที่เล่นสนุกมากนะ ตอนที่ผมเล่นไปผมก็ชอบเหมือนกัน อาจจะชอบพอๆกับ deck Noxus Rise Again หรือว่า deck ของ Dog Dog ที่ผมเคยทำไปนั่นแหละ โอเคครับ เราพูดมาเยอะแล้ว ไปดูในส่วนของ gameplay กันเลยดีกว่าว่า ผมนั้นจะใช้ deck เนี้ยได้ดีขนาดไหน Go แล้ว go แล้ว มาดูกันว่าจะตก gold ด้วย deck นี้หรือเปล่านะฮะ เอ้แต่ว่า deck นี้ดีอยู่ผมชอบ คือบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไม mood เสียงของผมตอนที่พูดใน intro แล้วก็ mood เสียงใน gameplay เนี่ยมันดูแตกต่างกัน เพราะจริงๆแล้วอันนี้ผมอัด gameplay ก่อนนะแล้วค่อยไปถ่ายตอนช่วง intro ตอนช่วงแนะนำ deck แล้วตอนนี้อาจจะมีเสียงแทรกนิดหน่อยนะ เพราะว่าข้างนอกนี่กำลัง มีงานกันอยู่ เราน่าจะเจอ deck เดียวกันนะ แต่เซนจูเราขึ้นเร็วมากอะผมอยากจะเก็บมือนี้ไว้นะ ผมควรเก็บมือนี้ไว้ ความจริง deck นี้จะน่าเกลียดตรงที่มีการ์ดขโมยนะ แล้วก็ หลาย ๆ เรื่องด้วย Gifter ถ้าเกิดเป็น deck เดียวกันเนี่ยผมว่าเขามี Jack Butcher งั้นผมลงโอเมนไปก่อน เพราะถ้าเกิดผมไปตีก่อนยังไงก็คุ้มอยู่แล้ว โอเค คือ deck นี้จะเล่นคล้าย ๆ กับสเวนเซจูนี่ครับ คือการพยายามโจมตีศัตรูแล้วทำ damage ที่มันเยอะที่สุด อุ้ย Wolf Raider ถ้าเกิดเขาปล่อยผ่านรัวๆอย่างเงี้ย ผมจะ มีโอกาสเหมาะ ไม่เกเรนไหม ไม่ด้วย เฮ้ย ไม่ใช่ละ รู้ละ รู้ละ deck อะไร เอ้ย Mega Mogwai แต่ขอจะ summon Powder Monkey มารัว Powder Monkey นี่คือ unit ที่เมื่อตายแล้วทำการ deal หนึ่ง damage ใส่ Nexus นะครับ ผมทำอย่างนี้ Powder ส่งผลแล้ว แต่เดี๋ยวผมจะลง Raider ต้องรีบกดเขาครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างไรต้องรีบกดเขา มาแล้ว อ่ะ ให้เลย ได้จากผมไป จังตัวนั้นได้จากผม TF 2ตัว ผมมีหลายทางเลือกอยู่ ผมเอางี้เด้อ ผมตีหมดไปก่อน เขาไม่น่าอยากเสียตัวนั้นนี่ละ มิกเรนโดนตัวนี้ด้วย โหเป๋จัด ถือไปดวงของเขาเลย แต่พัตเตอร์ผมผลก็ส่งผลละ ดูว่าเขาจะเล่นตัวอะไร
We feast tonight, Bard.
Wolf Raider ผมจริงๆผมไม่จำเป็นต้องใช้ red card นะ ผมเอาเป็น blue card ก็ได้ นี่
Never lost a fair
ผมจะใช้ พัฟกูต่อ
Soak it in.
เราต้องรีบเพิ่ม resource ให้กับตัวเองครับ Wolf Raider Chest Boy โอ้โหเมนฮอก2ตัว <laughs> ลงไปก่อน เซนจูผมใกล้จะ level up แล้ว คือถ้าเกิดเราเป็นอย่างเงี้ยใครที่ได้เซนจู level up ก่อนเนี่ยจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเขามีเซนจูในมือเชื่อผมไหม แล้วผมลงงี้ก่อน
You don't want to cross me.
อ้าว warning shot โอ้ได้จากผมไป เข้าใจละรู้แล้วทำไมเลือกเล่นอย่างนั้น เขาได้ริมถ่ายเล็กหนึ่งใบของผมไปนะ ยังไม่แย่เท่าไหร่ TF ผมนี่ดวงแข็งอยู่ ผมจะเลือกอย่างนี้
Charmed, I'm sure.
ผมมี TF อีกใบอยู่แล้ว ลงมาเลยครับ
Carved from the savage cold.
ลำบากตรงเจอกับริปไทเล็กด้วยล่ะ
Deal me in.
สตัน ไม่น่าแปลก
Holy partner.
ขอ TF
Who's on top of the
อย่า
day?
การที่เราปล่อยให้กบเขาทำหน้าที่เนี่ยอาจจะไม่ดีส่วนมันคือกบหรือปลาดุกมันคือปลาดุกเนาะ กิฟเตอร์
Don't stand in my way.
เอ๊ะผมควรลากริปไท
I'm out.
ผมน่าจะควรลากริปไทมากกว่า อุ๊ปส์คอมโบมา วันนี้ช็อต มาชาร์จ
I'm always up for a round or two. Something for all of you.
เซเจอรี่ว่าอัพครับ
Only the strong survive.
เพียบเลยเพียบเลย
Will rival the War Mothers. Hear that, Bristle? Varg offers a challenge.
อ่ะให้เลยให้เลย ผมให้เลย อ่ะให้ไป แต่พอถึงช่วงสุดท้ายเขาก็ต้องใช้สักตัวมากันครับ เวลาเราเจอกับเด็กขโมยเนี่ยเราอย่าแคร์ว่าอีกฝ่ายจะได้การ์ดดีอะไรของเราไปหรือเปล่า ไม่งั้นเราจะไม่กล้าเล่น อ่ะดูก่อนว่าเขาจะทำอะไร คือตอนนี้ผมว่าเขาได้ unit ของผมไป อาจจะเป็น Riptide เล็กของผมอีกตัวหนึ่ง ซัสเปฟิน เชิญเลยเชิญเลย สองตัว นะให้ต่อให้ต่อ เขาน่าจะใช้แค่2ตัวตีครับ เขาไม่น่าเสียริปไทเด็กหรอก แต่ผมมี Warning Shot 2ใบในมือไง อันนี้คือ value ผม ผมจะยังไม่ใช้ Pick a Card นะ รอให้ถ้าเกิดอีกฝ่ายลงเซนจูมาเนี่ย การใช้ Pick a Card นี่จะไม่ใช่ทางเลือกที่ดี เราควรจะใช้ Fury of North
I deal in coins and carnage.
ยอมเสีย แล้วทำไมเสียตัวที่ buff ล่ะ แปลกอะ ลากอยู่แล้ว ฟอร์สไปให้หมด นี่แหละ value ผม เซนจูเขา level up อย่าง
With luck,
อีกนิดนึง
your bounty covers half a meal.
ผมไม่ต้องกลัวเซนจูแล้ว ผมยังไม่ใช้ Pick a Card เลยกันจริงๆผมควรใช้นะ เพื่อเอา value ใน turn หน้า เพื่อเอา result ใน turn หน้า แต่ผมอยากเก็บ Warning Shot ไงไว้ใช้เพื่ออีกฝ่ายจะมีอะไรแปลกๆ คือตอนนี้ unit เขาเต็มสนามนะ แต่ว่า unit เขาตัวเล็กไง ของผมนี่มีตัวใหญ่ถึง3ตัว
Like a fish in water.
อันนี้ซับสเปคฟินของเขานะ เขาจั่วรัวๆเลย เชียร์สปอยให้จั่วให้จั่วเลย เพราะว่าเซนจูเขาตัวใหญ่แล้วแหละ ดังนั้นผมจะรีบลง วันนี้ช็อตมาอีกใบหนึ่ง อันนี้คือดี
You point, I shoot.
เจ็บอยู่นะตอนนี้
Not my first gunfight.
You poor thing.
Ooh, got some fight in ya. We live here.
ยอมไหมเอ่ย จะยอมแค่นี้จริงเหรอ ลองดู เขาไม่น่ามีการ force buy นะ จากที่คิด Make it rain Make it rain 2ใบ ครับ GG นี่แหละด้วยความโลภ นี่ครับวิธีการสู้กับ deck ขโมยเนี่ยก็คือเราอย่ากลัวว่าอีกฝ่ายจะได้การ์ดอะไรเราไป ไม่งั้นเราจะไม่กล้าเล่นเลยนะ สมมติว่าถ้าเกิดเรากลัวอีกฝ่ายอาจจะได้ Riptide Rex เราไปใช่ไหม เราก็แค่คิดว่าถ้าเกิด Riptide Rex จะมาเราพยายาม buff ให้ตัวของเราอะแข็งแกร่งที่สุดก่อน เดี๋ยวเราค่อยแบบมาพูดกันในช่วงท้ายคลิปแล้วกันว่า วิธีการเล่นตอนเจอกับ deck ขโมยเนี่ยเราควรจะทำใจยังไงมั่งโอเคครับไปรับชมกันเลย ก็จบกันไปสำหรับในช่วง gameplay นะครับ เราจะมาพูดถึงช่วงที่ผมค้างไว้ก่อน การที่เราเจอกับ deck ขโมยเนี่ยเรานั้นที่ผมบอกว่าไม่ควรกลัวเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งกลัวว่าถ้าเกิดเรายิ่งเครียดว่าอีกฝ่ายนั้นได้การ์ดดีๆเราไปเนี่ย มันจะทำให้การเล่นของเรานั้น drop ลงนะ สมมติว่าถ้าเกิด อีกฝ่ายขโมยการ์ด Riptide Rex ของผมไปได้เนี่ยและอีกฝ่ายลง Riptide Rex มา2ตัวใช่ไหม ผมจะมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบมองโลกในแง่ลบก่อน อีกฝ่ายได้ Riptide Rex เราไปเยอะมากเลยอะ ถ้าเกิดอีกฝ่ายเคลียร์ได้ล่ะ ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นล่ะผมก็จะไม่กล้าเล่นอะไร ในทางกลับกันถ้าเกิดอีกฝ่ายนั้นได้ Riptide Rex ไปและถ้าเกิดเขาได้ไปจริงๆนะแล้วผมคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกถ้าเกิดได้ Riptide มาเราก็แค่พยายาม save unit พยายามทำให้ unit ของเราอะเลือดเยอะกว่า2พยายามทำอย่างนั้น Riptide Rex จะได้ไม่ได้ทำ damage อะไรกับเรามากถ้าเราลองคิดอย่างนี้ครับถ้าเกิดเราคิดอย่างนี้ได้เนี่ยผลที่ได้ก็คือเรานั้นจะกล้าเล่นมากขึ้น และในความจริงที่ว่าอีกฝ่ายนั้นไม่ได้ Riptide Rex ไปเนี่ยมันจะเริ่มกระจ่างขึ้นเรื่อยๆ อาจจะงงใช่ไหมแต่ว่า อยากให้เวลา ลองยกอีกหนึ่งตัวอย่างก็ได้สมมติว่าใน Corina Control สมมุติว่า เราเล่น Corina Control อีกฝ่ายเป็น deck ขโมยอีกฝ่ายขโมย Red Lost เราได้ถ้าเกิดอีกฝ่ายลง Red Lost ตัวนั้นมา แล้วเราคิดว่า เฮ้ยอีกฝ่ายทำไมได้ Red Lost ไปอะ win condition เราเลยนั่นน่ะ มันทำให้การเล่นของเรา drop ลงครับ แต่ถ้าเกิดกลับกันเราคิดว่าไม่เป็นไร Red Lost เหลืออีก2ใบใน deck ถ้าเกิดเราลงมาได้ value ของเราเนี่ยก็ไม่ต่างกัน อย่างเงี้ยมันจะทำให้เรานั้นมองโลกในแง่ดีมากขึ้น ประมาณนี้ในการสำหรับการเจอกับ deck ขโมย deck ขโมยเนี่ยหลายๆคนก็คิดว่ามันโกงเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเรานั้นจิตใจเข้มแข็งเรานั้นสามารถควบคุมตัวเองได้เนี่ย เราอาจจะไม่ได้หัวร้อนกับการเจอการขโมยเยอะขนาดนั้นนะครับ อย่างในจังหวะที่เขาขโมยตัวของ Black Market Merchant ผมไปได้เยอะเนี่ย ผมก็ไม่ได้แคร์อะไรเพราะว่า Black Market Merchant เนี่ยมันได้2แล้วก็ได้ stat แค่2-2ไงถ้าเกิดอีกฝ่ายขโมยตัวใหญ่เนี่ยผมจะน่าใจหายกว่านี้อีก พอดีว่า ตัวของ Sejuani แล้วก็ Wolf Rider เนี่ยมันเป็นตัวที่มี Overwhelm ไงสามารถตีทะลุได้อยู่แล้วและยิ่งมี Fury of the North เนี่ยทำให้ ผมนั้นสามารถปิดเกมได้อีก มุมมองสำหรับการเล่นเกมนี้ก็พยายามใจเย็นไปครับถ้าเกิดใครนั้น จิตใจแบบยังไงดี เรียกว่าเร่าร้อนอยากจะ จบไวๆ อยากจะชนะเกมนี้อย่าง easy easy นะ แนะนำให้พยายามใจเย็นก่อนเล่นแบบใจเย็นๆ ถ้าเกิดเล่นแบบใจร้อนเนี่ยอาจจะผลเนี่ยอาจจะแตกต่างจากที่ทุกท่านได้เห็นก็ได้ โอเค เราพูดถึงเรื่องการเจอ deck ขโมยไปละ ต่อไปเรามาพูดถึงความเก่งของ deck นี้มั่ง อย่างที่บอกครับว่า win condition หลักๆ คือการที่เซจูนี่นั้นสามารถ Frostbite อีกฝ่ายได้ทั้งหมด มีการเคลียร์อย่าง Riptide Rex ซึ่งดีมากๆ Zap Spyfin ที่มาเพิ่ม result แล้วก็เพิ่ม damage ให้กับตัวของเซนจูนี่เนี่ย คือดีมากๆนี่เห็นว่ามันเป็นตัวของ Elusive อะถ้าเกิดเรานั้นสามารถโจมตีโดยตรงได้ แน่นอนเซจูนี่ก็ level up ได้เร็วขึ้น ยิ่งมี Warning Shot ถ้าเกิดเรานั้นยิ่งโจมตีได้ในช่วงแรกๆเนี่ยจะดีมากๆเลย อย่างในเกมที่เห็นไป Omen Hawk ผมได้ตีถึง2 turn ไงทำให้เงื่อนไขการ level up ของเซนจูนี่เนี่ยมันเร็วมากๆ ถือว่าอีกฝ่ายโชคร้ายแล้วกันที่ไม่ได้มีตัวเล่นในช่วงต้นเกม ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าอีกฝ่ายนั้นใช้ deck เดียวกับผมนะ แต่ว่าจริงๆไม่ใช่เลย เขาใช้ไม่ใช่ เขาใช้เป็น deck Monkey Idol ครับ deck Monkey Idol เป็น deck ของคุณเมกามักวายนะ น่าจะใช่แหละ ไม่น่าผิดพลาดอะไร เพราะมีการใส่ตัวของมิสฟอร์จูนแล้วก็เซนจูนี่แถมมี TF มาคอยเสริมอีก deck นั้นเป็น deck ที่เน้นเรื่องการ level up ของเซนจูเหมือนกันครับ แต่ว่า เน้นเรื่องจะมีการเน้นพวกคล้ายๆกับ Burn Aggro มันนิดๆหน่อยๆคือการทำ damage โดยตรงใส่ Nexus ความสามารถของ Monkey Idol เนี่ยก็คือการเมื่อเริ่ม turn เนี่ย deal 2 damage ใส่ตัวนี้จากนั้น summon Powder Monkey พอมี Powder Monkey ที่มีความสามารถคือเมื่อตายนะทำการ deal 1 damage ใส่ Enemy Nexus ทำให้เงื่อนไขการ level up ของเซนจูเนี่ยมันเร็วขึ้น แต่ว่า จุดที่เขาน่าจะพลาดจริงๆ ก็คือการที่เขาจั่วไม่ได้เซนจูนี่นั่นแหละ แล้วก็เรื่องการโลภในตอนสุดท้ายด้วย ถ้าเกิดเขาใช้ตัวสักตัวมากันตัวของแฮกันเนี่ย เกมน่าจะยาวกว่านี้และผมอาจจะเป็นฝ่ายแพ้ก็ได้ เพราะว่าผมใช้ resource ทั้งหมดในมือไปเกือบครบหมดแล้วนะครับ โอเค ความเก่งของ deck นี้อย่างที่บอกเซนจูนี่ Riptide Rex แล้วก็ที่มองข้ามไม่ได้เลยคือ TF ครับ TF คือการ์ดที่ไว้คอยเป็นแชมเปี้ยนที่ไว้คอยป้องกันตัวเองนะ ไว้คอยป้องกันเราเนี่ย จากสถานการณ์บางสถานการณ์ TF ใช้ Red Card เพื่อทำให้เซนจู level up หรือว่าให้เซนจูนั้นได้ Frostbite ได้ หรือใช้ Blue Card ในการจั่วการ์ดก็ได้ หรือแม้แต่ Gold Card ไว้คอย stun enemy ตัวใหญ่ๆของอีกฝ่ายก็ได้เช่นเดียวกัน คือความสามารถของ TF เนี่ยมันค่อนข้างหลากหลายครับ แน่นอนว่าเป็นการ์ดที่ผมชอบที่สุดด้วยแหละ Make It Rain ที่มาถ้าเกิดดวงดีก็น่าจะใส่เลือดได้ทำให้อีกฝ่ายนั้นติด Plunder Black Market Merchant และการขโมยทั้งหลายก็เป็นการเพิ่ม resource เล็กๆให้กับเรา ก็ถือว่าโดยรวมเป็น deck ที่ดีนะ เผลอๆผมจะชอบมากกว่า deck ของ Dog Dog อีก คือ deck ของ Dog Dog เนี่ยมันจะเน้นเรื่องการที่ sway level up แล้วก็ต้อง stun อีกฝ่ายด้วยเลเวทานใช่ไหม แต่ว่า deck นี้คือมันเล่นเร็วกว่าไงผมชอบอะไรประมาณแบบช่วง midrange เนี่ย midrange ไปถึง control ผมจะชอบเล่นมากดังนั้น deck นี้ก็เป็น deck ที่ผมชอบอีกหนึ่ง deck นะ ชอบมากๆด้วย ขอบคุณที่ request เข้ามานะครับ แล้วก็ ขออภัยด้วยที่คลิปนี้อาจจะ พูดเยอะหรือว่าอาจจะพูดติดขัดไปก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ สุดท้ายนี้ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเลย ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับ บ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to play ใครที่ request deck มาแล้วผมไม่ได้ขึ้นชื่อไว้ในคลิปนี้นะ ก็สามารถมา request ใหม่ได้ ไว้เจอกันนะครับผม